สวัสดีค่ะ ในอดีตที่ผ่านมา วัดถือเป็นแหล่งเรียนรู้ลำดับแรกๆ ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้แก่คนในชุมชนได้เป็นอย่างดี แต่ในปัจจุบันมีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายหลายประเภท สามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้ที่จะเรียนรู้ และความต้องการของชุมชนได้เป็นอย่างดี และในวันนี้มีชุมชนชุมชนหนึ่งที่มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย ส่วนจะเป็นชุมชนใดนั้น เชิญตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือชุมชนตัวอย่างที่น่าสนใจ ชุมชนบ้านสวนตูนค่ะ ชุมชนบ้านสวนตูนตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ที่นี่มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มากมาย อาทิเช่น แหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญา และที่สำคัญที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของแหล่งเรียนรู้ที่ทางรัฐจัดหาให้ ซึ่งเกิดจากความต้องการของประชาชน และความร่วมมือของชุมชนค่ะ แหล่งเรียนรู้ที่กล่าวถึงนั้นก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ ไอ ซี ที ชุมชนบ้านสวนตูนค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะทางศูนย์ ไอ ซี ที ชุมชนบ้านสวนตูนก็มีโอกาสได้ต้อนรับสมาชิกสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลานะคะ ได้มาจัดอบรม รับความรู้เรื่องเอ่อเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ในการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ วันนี้ก็ขอต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เข้ามาฝึกอบรมเอ่อเพิ่มศักยภาพผู้นำสตรีในวันนี้ค่ะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้เรื่องเอ่อ ไอ ซี ที ก็เพิ่งทราบนะคะว่าที่นี่มีการฝึกอบรมนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวในโอกาสแรกนี้เจนอยากทราบว่าเอ่อทราบหรือไม่คะว่าที่ชุมชนบ้านสวนตูนแห่งนี้มีศูนย์ ไอ ซี ที พี่ทราบไหม
ค่ะก็เพิ่งจะมาทราบตอนที่มาอบรมการพัฒนาศักยภาพผู้นำสตรีนี่แหละค่ะ
ค่ะ แล้วของพี่ทราบไหมคะ
เพิ่งเพิ่งทราบนี้ละค่ะ เพราะว่าได้เข้าฝึกอบรมแล้ว
ค่ะ
มีมีประโยชน์มากเลยค่ะทำให้เอ่อได้ไปเพิ่ม คือไม่ให้ได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ไปพัฒนา ความรู้ตัวเองนะคะ เพราะว่ามีอยู่น้อยมากในเรื่อง ไอ ซี ที เนี่ยนะคะ แล้วก็จะใช้ในครอบครัวแล้วก็ในกลุ่มสตรี จะไปช่วยทางกลุ่มด้วยค่ะ
ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทางรัฐจัดหาให้นะคะ โดยภาคีของประชาชนนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากทราบว่าหลังจากที่ผ่านการอบรมและความรู้จากแหล่งเรียนรู้นี้แล้วเนี่ยสามารถนำไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอดได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ พี่ก็แค่จะนำตรงนี้ ไอ ซี ที ที่ตรงบ้านสวนตูนนี่นะคะ ไปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆแล้วก็เด็กๆได้ทราบกัน ได้เข้ามาเรียนรู้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าต่อไปในเอ่อเขาเรียกอาเซียน
ค่ะ
ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ยควรจะรู้เรื่องทางอาเซียนให้ดีขึ้น แล้วก็ศึกษาให้เพิ่มขึ้นมากยิ่งขึ้น และต้องทำเป็นด้วย เมื่อเรียนรู้แล้วก็ทำเป็นก็บอกต่อ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เขาได้มาใช้เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าประเทศไทยก็จะได้ดีขึ้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะแล้วคิดว่าจะกลับมาใช้บริการที่ศูนย์ ไอ ซี ที นี้อีกหรือเปล่าคะแล้วก็จะบอกต่อมีวิธีบอกต่อแล้วก็แนะนำ คนอื่นได้อย่างไรค่ะ
หลังจากกลับไปแล้วก็จะมีการประชุมประจำเดือน ประชุมวันที่ สิบหก นี้จะประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้ววันที่ สิบแปด จะประชุมอสม คือจะประชุมแล้วก็จะประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ให้ทราบ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ให้ลงชื่อ แล้วก็จะมาติดต่อประสานงานที่นี่ เพราะว่าการเรียนรู้มัน มันมีความจำเป็นและสำคัญทุกคนโดยเฉพาะแม่บ้าน จะได้ตามลูกตามหลานทัน ลูกหลานนะว่าลูกหลานเล่นอะไรอยู่ ย่ายายก็ทำได้นะลูก วันนี้จะกลับไปอวด ว่าย่าเปิดเป็นแล้วนะลูก ติดเป็นด้วย เพราะว่าที่แล้วมานี่ลูกๆก็สอน อย่ามายุ่งกับแม่ แม่ทำไม่เป็นนะ ลูกก็บอกว่าแม่วางไว้เฉยๆ ทำอะไรเสียบ้าง ใช้เสียบ้าง ก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับฉัน เวลาฉันไม่มีไม่ว่าง แต่ต่อไปนี้จะให้โอกาสในเมื่อวันนี้ทางที่นี่ให้โอกาสแล้ว เราก็ต้องต้องรักษาโอกาสนี้นะคะ และจะกลับไปเรียนรู้เพิ่มเติมที่บ้านด้วย และจะกลับมาเป็นกลุ่มก้อนมาเป็นคณะ จะพามาเรียนที่นี่ ค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อยก็รุ่นละสิบห้าคน จะประสานมาที่อาจารย์ นะคะ เพราะสนใจมาก เพราะว่าอสมเรานี่สนใจในเรื่องการเรียนรู้ ต้องทุกคนต้องพัฒนาตัวเอง พัฒนาศักยภาพสู่อาเซียนให้ได้ เพราะว่าต่อไปไม่มีการว่าเดินถอยหลังและต้องเดินไปข้างหน้า แล้วไม่สายสำหรับเรื่องเรียนในทุกๆเรื่องนะคะ ค่ะ
ค่ะก็ นี่ก็เป็นอีกแหล่งเรียนรู้หนึ่งนะคะ ไอ ซี ที ชุมชนบ้านสวนตูนซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รัฐจัดหาให้แล้วก็จาก การที่ได้นำเรียนนะคะที่สัมภาษณ์มาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านอกจากที่ได้เรียนรู้ในวันนี้แล้วนะคะนอกเหนือจากตัวเองแล้วก็จะเป็นชุมชนแล้วก็ต่อไปในภายภาคหน้าก็หลายๆองค์กรก็จะกลับมาใช้ที่นี่อีกค่ะ นี่ก็คือสวนเกษตรแบบผสมผสานของลุงหลบค่ะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญาของชุมชนแห่งนี้ เดี๋ยวเรามาฟังแนวคิดของลุงหลบในการทำสวนเกษตรแห่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อหลบสุวรรณอดีตเป็นผู้ในการกศน ของอำเภอสทิงพระ แล้วก็ได้ early ทีนี้ได้ประสบ กับตัวเองว่าชาวบ้านเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรที่ไหนบ้าง ดังนั้นผมก็ได้มาปรึกษากับผอ.ศูนย์ภาคใต้ ว่าเราน่าจะมีแหล่งการเรียนรู้ในภาคใต้ เมื่อปรึกษากันแล้วผมคิดว่า ในอำเภอเมืองนี่ครับ ที่ตัวเมืองจริงๆนั้นน่าจะมีแหล่งการเรียนรู้บ้าง ผมก็ได้ปรึกษาพอปรึกษาเสร็จแล้วก็ได้ดำได้ดำเนินการเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ประชาชน ทั่วๆไปควรจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ แหล่งเรียนรู้ เรื่องอะไรบ้างเช่น การทำปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งปราศจากสารเคมี ที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ครับเราก็ทำปุ๋ยชีวภาพ แล้วก็น้ำหมักชีวภาพ ยาปราบแมลง เพราะงั้นในศูนย์ภาคใต้นี้ ผมก็เลยจัดเป็นแหล่งการเรียนรู้นะครับที่เห็นผลอยู่ ซึ่งเรา มีการทดลองเกี่ยวกับ ปลูกพืชผัก ซึ่งปราศจากสารเคมี ที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ที่เห็นผลก็คือการปลูกฝรั่ง ฝรั่งนี้ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ ปุ๋ยชีวภาพของเราเนี่ย แล้วก็เป็นที่ ยอมรับของชาวบ้านว่าหนึ่ง รสชาติอร่อย สอง ปราศจากสารเคมีสามเราก็ใช้ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นี่ครับ ข้าวโพดก็เช่นกันครับ เราก็ ปลูกหรือว่าข้าวโพดเนี่ย มันเป็นพืชที่ต้องการฝัก และฝักที่ทำให้หวานเราจะใช้อะไร เมื่อปลูกเสร็จแล้วเวลาเราผลิตออกมาแล้วจำหน่ายจำหน่ายเราก็ จะต้อง คิดอีกว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่คุ้มไหมกับราคานั้น แหล่งการเรียนรู้ทั้งหมดนี้ ซึ่งสามารถที่จะทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านของเขารูปช้างในอำเภอเมืองนะครับ ได้พัฒนาก้าวหน้าชาวบ้านก็ได้เรียนรู้ และก็นำไปปฏิบัติเพื่อ ประโยชน์ที่คุ้มค่าในชีวิตของตัวเองทำให้รายได้นี้ มากขึ้นใช้เวลาน้อยและก็อีกอย่างหนึ่งไม่สิ้นเปลืองงบประมาณเพราะว่าเราใช้วัสดุนี้ส่วนมากเป็นวัสดุท้องถิ่นนะครับ
ห้องสมุดก็เป็นอีกแหล่งเรียนรู้หนึ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่าราคาถูกที่ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงได้ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นมุมหนึ่งของห้องสมุด ซึ่งห้องสมุดทั่วๆไปนะครับนะเป็นห้องสมุดที่เขาก็สร้างไว้เนี่ยทางรัฐสร้างไว้เนี่ย เพื่อให้เกิด สิ่งก็แหละสิ่งจูงใจสิ่งหล่อใจ ให้ประชาชนได้เข้ามา ไม่ใช่ว่ามาถึงมีแต่เฉพาะจุดตรงนั้นจุดเดียวนะครับ ห้องสมุดโดยเฉพาะห้องสมุดของที่นี่ของกศนเนี่ยครับ มีหลากหลาย การห้องสมุดประชาชนทั่วไปก็เช่นเดียวกัน แต่อาจจะ ไม่ ถึงกับ กว้างขวางโอโถงเพราะรัฐ การจ่ายเงินสร้างห้องห้องสมุดเนี่ยต้องต้องใช้เยอะ หลายๆท้องที่หลายๆแห่ง นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งสำคัญที่เรา เข้าห้องสมุดเนี่ยอย่างนึงก็คือมา มา ดูแลเขาด้วยนะช่วยด้วยแหละครับ เช่นเราไม่ใช่มาถึงเปิดคนนั่งซื้อแล้ว มาถึง หาความรู้ที่เราต้องการเสร็จแล้วก็ไป นะครับ ถ้าเราจะมีน้ำใจแล้วก็เรียกว่า เป็นจิตอาสานะครับพอห้องสมุดแต่ละท้องที่นั้นอาจจะมีเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ พอเราใช้แล้วเนี่ยเราอาจจะเก็บไปไว้ที่เดิมมั้งนิดเราก็ช่วยเหลือกันนั่นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราเราช่วยช่วยเหลือรัฐถึงแม้ว่าเราจะไม่ช่วยในด้านอื่นมากมากนักนะครับเพียงแต่มา ใช้ หาความรู้จากห้องสมุดแล้ว เมื่อเราใช้ ตาม วัตถุประสงค์แล้วหรือได้ตามความมุ่งหมายของเราแล้วเนี่ย เราคิดว่าน่าจะช่วยอีกส่วนก็คือการดู เก็บดับบางในบางสิ่งบางอย่างนะครับครับ นะนั่นนั่นนั่น นั่นมองเนี่ยที่ที่ผมยืนเนี่ยเรามองเนี่ยผมยืนตัวไปเนี่ยรู้สึกว่าห้องสมุดเนี่ยเขาจัดได้ดีมากเพราะนั้นเมื่อเราเรามาจ่ายแล้วเนี่ยเราต้องต้องเสริมตรงนี้เข้าไปตรงไหนที่เราเราคิดว่าน่าจะ ช่วยได้เราช่วยนะครับนะครับต่อไปห้องสมุดทุกทีนะครับนะขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวนสัตว์สงขลาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่รัฐ ได้จัดเอาไว้หาไว้ให้บริการกับชุมชนและประชาชนนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ท่านที่มาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาแล้ว ท่านได้รับความเพลิดเพลินในเรื่องของกิจกรรมของสัตว์ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งที่สามารถ สร้างจิตสำนึก หมายความว่า ถ้าเราทำลายป่า และก็ไม่มีความรักให้กับสัตว์แล้วนะครับ ในโลกนี้จะไม่มีเหลือให้เราศึกษา แล้วก็ กิจกรรมของสวนสงขลาเองเป็นกิจกรรมที่เกิดการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ทำให้ผู้ที่มาเที่ยวชม ไม่เกิดความเบื่อหน่ายและการมีส่วนร่วมเช่นการให้อาหารสัตว์ด้วยมือของท่านเองนะครับ ท่านจะเห็นว่าความรักที่ท่านมอบให้แก่สัตว์เนี่ยเป็นการ สร้างจิตสำนึกแบบฝังลึกทำให้เรา เกิดความรักกับสัตว์นะครับ
ค่ะ และสำหรับแหล่งเรียนรู้ที่ทางรัฐบาลจัดสร้างให้โดยใช้งบประมาณ แหล่งเรียนรู้ทางภูมิปัญญา หรือแหล่งเรียนรู้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์และมีคุณค่าทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้นั้นอย่างไรและคุ้มค่าเพียงใดค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ไปใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้กันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ